ทัสคานีหรือทอสคานาในภาษาอิตาเลียน เป็นชื่อของหนึ่งในแคว้นที่เราคิดว่ามันสะท้อนตัวตนของประเทศนี้ได้ดีที่สุด แคว้นที่เป็นเหมือนหัวใจของประเทศอิตาลี เพราะตำแหน่งอยู่ทางตอนกลางและมีฟลอเรนซ์เป็นเมืองหลวง ที่ที่มีทั้งประวัติศาสตร์ ศิลปะ แล้วก็มีอาหารที่ถือว่าสุดแห่งหนึ่งในอิตาลีเลย วันนี้เราพามาเที่ยวเมืองโบราณที่อยู่ในทัสคานีที่ชื่อคอร์โตนา เมืองเล็ก ๆ ที่เก่าแก่ยิ่งกว่ายุคโรมัน และถือเป็นหนึ่งในเมืองที่มีอายุยืนที่สุดของยุโรปประมาณ สองพันห้าร้อย ปีเลย โห ถ้าเทียบกันก็ก่อนสมัยพุทธกาลนู่นนะบางคนอาจจะสงสัยนะว่าช่วงก่อนยุคโรมันจะมีใครมาอยู่ที่นี่ แล้วคนพวกนั้นคือใคร คือช่วงยุคสมัยก่อนโรมันจะมีชื่อชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าอีทรัสกัน ซึ่งก็คือชนเผ่าหนึ่งที่เคยมีอิทธิพลมากๆในบริเวณตอนกลางของอิตาลี ถ้าใครได้มาจริงๆ ก็จะเห็นพวกซากประตูเมือง กำแพงหิน แล้วก็สุสานใต้ดินอายุหลายพันปีอยู่ตามจุดต่างๆของเมือง คือถ้าฟังสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดโดยที่ไม่ได้เห็นภาพที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้ ก็คงคิดว่ามันต้องเป็นเมืองโบราณโทรมๆน่าเบื่อแน่ๆเลยใช่ไหมแต่ก็นี่แหละ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เมืองอายุ สองพัน กว่าปี แต่บรรยากาศน่ารักมาก มีพวกดอกไม้กับงานศิลปะประดับอยู่ตามริมทาง และยังมีอาร์ตแกลเลอรี่ร่วมสมัยอยู่ในเมืองด้วยนะ มันก็เลยทำให้เมืองดูมีชีวิตไม่น่าเบื่อ คนในเมืองก็ชิลๆ สบายๆ ไม่วุ่นวายเหมือนในเมืองใหญ่ที่ต้องแย่งกันถ่ายรูป นี่แหละคือ character ของทัสคานี เดี๋ยวจะมาทยอยลงคอนเทนต์เมืองอื่นๆของแคว้นนี้ให้ดูกันนะ ติดตามไว้เลย